สวัสดีครับผมวันชัยประชาเรืองวิทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน NLP กฎแห่งการดึงดูด และจิตใต้สำนึก คุณเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคิดลบ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยมีผลลัพธ์แล้วก็ หวั่นใจต่ออนาคตของตัวคุณเอง คนทั่วโลกก็เป็นอย่างนั้นครับมากมายเหลือเกิน ที่กำลังคิดลบ ระยะนี้นี่มีคน ถามผมเข้ามาเยอะมากเลยว่าอาจารย์ หนูเป็นคนคิดลบผมเป็นคนคิดลบ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงดี ในวันนี้ครับ ผมจะมามอบเทคนิค3วิธีง่ายๆให้คุณสามารถรับมือ กับการคิดลบได้ครับ วิธีแรก ผมขอให้คุณเนี่ยลองคิดถึงก้อนเมฆความคิด มันก็เหมือนก้อนเมฆ ก้อนเมฆเนี่ยมันลอยมาแล้วมันก็ลอยไปมันลอยมาแล้วมันก็ลอยไปมันไม่มีความจีรังยั่งยืนอะไร เพราะฉะนั้นพอคุณคิดลบนะครับ ให้คุณพูดกับตัวคุณเองว่ามันก็ แค่ก้อนเมฆก้อนหนึ่งมันก็แค่ก้อนเมฆก้อนหนึ่งปล่อยให้มันจากไปครับปล่อยให้มันจากไป รู้สึกปล่อยวางได้ วิธีที่สองนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยคุณต้องรู้ว่าการคิดลบเนี่ยมันคืออะไรการคิดลบก็คือการที่คุณกำลังจดจ่อไปยังสิ่งที่คุณไม่ต้องการ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความสำเร็จเนี่ยคุณจะต้องจดจ่อ ไปกับสิ่งที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นขอให้คุณพูดกับตัวเองครับมันพูดตัวเองว่า คุณต้องการอะไรบ้าง พูดออกไปเลยครับผมต้องการความสุขผมต้องการความมั่งคั่งผมต้องการความสำเร็จผมต้องการการคิดบวกผมต้องการการคิดบวก พูด ชัดๆว่าคุณต้องการอะไรจดจ่อไปที่สิ่งที่คุณต้องการนี่คือวิธีที่คุณเนี่ยจะสามารถแทนที่ การคิดลบด้วยการคิดบวกได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าในแต่ละขณะเนี่ยคุณคิดสองอย่างพร้อมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมุ่ง จดจ่อไปที่สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็จะไม่พูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่สามารถคิดลบได้ครับ และวิธีที่3นะครับ ถ้าคุณจับได้ว่าคุณคิดลบ ผมแนะนำให้คุณออกไปวิ่งเดี๋ยวนี้เลยครับวิ่งให้เหงื่อออก20นาที คุณจะรู้สึกถึงความปลอดโปร่งและในตอนนั้นเองนะครับ ความคิดของคุณนั้นนะครับ มันจะสดใสมันจะร่าเริงมันจะเต็มไปด้วยพลังที่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นนะครับ1มันก็แค่ก้อนเมฆ2จดจ่อไปยังสิ่งที่คุณต้องการพูดแต่สิ่งที่คุณต้องการและ3ไปออกกำลังกายหนักๆและผมรับประกันว่าคุณจะกลับมาคิดบวกมีความสุขและมีผลลัพธ์อย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ ทำมันให้ได้ครับ และคุณจะสุดยอดอย่างแน่นอนและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ